พระเอกดังเปิดใจเคยป่วยโรคด่างขาวเครียดหนักกลัวกลบไม่อยู่ หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าพระเอกหนุ่มสน ยุกต์เคยเผชิญกับโรคด่างขาวมาก่อน โดยเจ้าตัวเปิดใจครั้งแรกผ่านรายการ PrimeCast ว่าอาการเริ่มต้นขึ้นเมื่ออายุ 22-23 ปี ซึ่งเป็นช่วงที่งานละครกำลังแน่นมาก แต่จู่ๆกลับพบว่ามีผื่นขาวขึ้นตามใบหน้าและลำคอจนเครียดหนัก เพราะกลัวว่าหากอาการรุนแรงกว่านี้จะไม่สามารถแต่งหน้ากลบได้ แพทย์แจ้งว่าโรคนี้เป็นออโตอิมมูน โรคแพ้ภูมิตัวเอง และไม่มีทางรักษาให้หายขาดแต่สนไม่เชื่อเขาเริ่มปรับพฤติกรรมหันมาดูแลสุขภาพหลีกเลี่ยงอาหารทอดลดการบริโภคนม และออกจากสังคมที่เป็นพิษ toxic เพื่อทำให้สภาพจิตใจดีขึ้น ซึ่งเขาเชื่อว่าปัจจัยเหล่านี้มีผลต่อร่างกายอย่างมาก สุดท้ายอาการของเขากลับดีขึ้นเรื่อยๆ จนหายไปเอง โดยไม่ได้ใช้ยาทำให้แม้แต่คุณหมอที่รักษายังรู้สึกประหลาดใจงานนี้เจ้าตัวฝากข้อคิดว่าสุขภาพจิตและอาหารการกินอาจเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับโรคออโตอิมมูนได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องราวของสนทำให้หลายคนตระหนักว่าการดูแลตัวเองจากภายในสำคัญแค่ไหน และบางครั้งสิ่งที่เรากินหรือสภาพแวดล้อมรอบตัวอาจมีผลมากกว่าที่คิดใครที่กำลังเผชิญปัญหาสุขภาพแบบเดียวกันลองนำแนวทางของเขาไปปรับใช้ดูอาจเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้อย่างคาดไม่ถึง